มาขึ้นเนี่ยนั่งกินข้าวน้ำกันเนี่ยอ่าละ แต่งงานกันอยู่มาเลขหนึ่งเลขสาม กูสังเกตเห็นอ่าละออกมา เบิ่งนานไว้ ราชภัฏสกลนครอยากให้เขาตีลูกตีเมีย เบิ่งนานไว้ ก่อนได้นะคนมาชาร์จได้ใจความรักที่เริ่มบอกให้ อะไรก็อยากได้กับกู พันสาวาสามสิบล้านบาทเด้ออดิศักดิ์ธเนียมหาไว้อ่า คดีเพิ่นได้แล้วไงคือจะไม่ได้ง่ายดอกเออแล้วแต่สูแหละเนาะ อาจารย์ว่าท่อเออกูบอกแล้ว ธุรกิจมืดกูไม่ได้เอานะคะ จำไว้นะครับมอท ใครอยากบอกมาเหตุธุรกิจมืดกับสมัน ว่าไงครับกฎระเบียบของข้าราชการไทยหรือว่ารับรองโดยสำนักพระราชวังอีกครับประพจน์ช่างดี ประพัฒน์ช่างดีบุญเตรียมช่างดีเสี่ยวโกมุตทีคธนานนท์ขา